ณ ดินแดนที่แม่น้ำโขงทอดยาวไหลผ่านป่าไม้เขียวขจี มีเรื่องเล่าขานมายาวนานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลี้ลับแห่งสายน้ำ บางค่ำคืน เมื่อพระจันทร์ทอแสงสะท้อนผืนน้ำ หากเงี่ยหูฟังดีดี อาจได้ยินเสียงคล้ายเกล็ดขนาดมหึมากระทบผิวน้ำหรือเสียงลมหายใจที่ลึกและหนักจากสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง ว่ากันว่าใต้สายน้ำโขงนั้น บ่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางของเรือประมงหรือสัตว์น้ำ หากแต่เป็นอาณาจักรแห่งพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับบาดาลนคร ซึ่งเป็นที่สถิตของพญานาค ผู้เปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาลึกลงไปใต้แม่น้ำโขง มีดินแดนลี้ลับที่บ่มีใครเคยไปถึง นั่นคือนครบาดาล เมืองแห่งเหล่าพญานาค ที่ถูกสร้างขึ้นจากแก้วแหวนและอัญมณีเรืองแสงประดับประดาด้วยยอดปราสาทสูงเสียดฟ้าบาดาล ผู้ครองนครนี้คือพญาศรีสุทโธนาคราช ราชันแห่งพญานาค ผู้มีร่างสีเขียวมรกต ดวงตาส่องประกายราวเปลวเพลิง ลำโตมหึมาเลื้อยได้เร็วปานสายลม และเขี้ยวที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ในพริบตา พญาศรีสุทโธนาคราชได้รับพรให้มีอำนาจเหนือสายน้ำ เป็นผู้รักษาสมดุลของแม่น้ำโขง และเป็นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนา แต่เทื่อหนึ่งดินแดนแห่งนี้เคยต้องเผชิญกับมหาสงครามเทื่อใหญ่ ระหว่างพญาศรีสุทโธนาคราชกับพญานาคอีกเผ่าหนึ่งจากอีกฟากฝั่งของแม่น้ำโขง บ่มีไผทราบแน่ชัดว่าเหตุไมสงครามนี้ถึงเกิดขึ้น บ้างว่าเป็นการแย่งชิงดินแดน บ้างว่าเป็นการทดสอบอำนาจของเหล่านาคาธิบดี แต่บางตำนานกล่าวว่าเป็นเพราะคำสัญญาที่ถูกทำลาย มหาสงครามเทื่อนั้นยาวนานถึงเจ็ดวัน เจ็ดคืน แม่น้ำโขงเดือดพล่านเกิดเป็นคลื่นยักษ์ซัดเข้าฝั่ง ฟากฟ้า ถูกฉาบด้วยสายฟ้าและเปลวเพลิงแห่งพลังของพญานาค ผู้คนที่อาศัยริมฝั่งแม่น้ำต้องอพยพหนีภัย ทุกค่ำคืนสิได้ยินเสียงฟ้าร้องสะเทือนดังกึกก้องราวกับสรรพสัตว์ทั้งปวงกำลังหวาดกลัวสุดท้ายพญาศรีสุทโธนาคราชเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ แต่แทนที่สิเฮ็ดลายศัตรู พระองค์กลับยื่นโอกาสให้พญานาคฝ่ายตรงข้าม และหันมาเฮ็ดสัญญาสงบศึก เพราะตระหนักว่าพญานาคทั้งสองฝ่ายมีหน้าที่ปกปักรักษาธรรมชาติมากกว่าการเฮ็ดลายล้างกันเอง หลังจากสงครามจบลง พญาศรีสุทโธนาคราชให้คำมั่นสัญญาต่อพระพุทธเจ้าว่าสิบ่ใช้ฤทธานุภาพเพื่อทำร้ายผู้ใดอีก แต่สิหันมาเป็น ผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาและแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งพญานาคเคยแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อขอบวช แต่พระพุทธเจ้าบ่สามารถให้พญานาคบวชได้ เพราะพญานาคบ่ใช่มนุษย์ ด้วยความโศกเศร้า พญาศรีสุทโธนาคราชจึงกล่าวคำมั่นว่าในวันออกพรรษาของทุกปี พระองค์และบริวารจะจุดไฟบูชาพระพุทธเจ้า ซึ่งนำมาสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นทุกปีริมแม่น้ำโขง เรื่องเล่าของชาวบ้านที่เคยพบเห็นพญานาค มีชาวประมงหลายคนเล่าว่าในคืนเดือนเพ็ญ พวกเขาเห็นเงาดำมหึมาเคลื่อนผ่านใต้ผืนน้ำอย่างเงียบงัน และบางครั้งพบรอยเลื่อยขนาดใหญ่บนผืนทรายริมฝั่งแม่น้ำโขง และหญิงชราผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำ เล่าว่ามีค่ำคืนหนึ่งเธอได้ยินเสียงแปลกประหลาดคล้ายเสียงลมหายใจหนักๆมาจากกลางลำน้ำ และเมื่อมองออกไป เธอเห็นแสงสีเขียวเรืองรองวูบวาบขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำก่อนสิหายไปอย่างรวดเร็ว อีกตำนานหนึ่งกล่าวถึงพระธุดงค์ที่เคยเดินทางไปปฏิบัติธรรมใกล้ลำน้ำโขง ท่านเล่าว่าขณะกำลังนั่งสมาธิในถ้ำแห่งหนึ่ง ท่านเห็นภาพของพญานาคปรากฏขึ้น และได้รับคำบอกกล่าวว่าจงรักษาศีล และเราสิคุ้มครอง หลังจากนั้นบ่นาน พระธุดงค์รูปนั้นก็รอดจากอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างปาฏิหาริย์ ทุกๆปี ผู้คนมากมายเดินทางมายังริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อเฝ้ารอดูบั้งไฟพญานาค หรือแม้แต่เพียงแค่ได้สัมผัสสายลมและสายน้ำก็เฮ็ดให้พวกเขารู้สึกถึงพลังแห่งศรัทธา บ่ว่าเรื่องราวของพญานาคสิเป็นจริงหรือเป็นเพียงตำนาน ศรัทธาในพญานาคยังคงอยู่กับผู้คนเสมอมาและในค่ำคืนแห่งวันออกพรรษา ท่ามกลางสายน้ำโขงที่ไหลเอื้อย บางคนอาจสิเห็นเงาร่างของบางสิ่งที่เลื้อยผ่านใต้ผิวน้ำ หรือบางทีพญานาคอาจกำลังมองดูเราอยู่เสมอ